เขาบอกเจ็ดบอกเพื่อนเรา
ปืนเปล่า
มี
ใช่เมื่อกี้
ไปเลย
เบิกรถให้หน่อยดิเอ้ยเบิกเลยให้คนหนึ่งเลย
มีใครมีเรือเร็วเปล่า
เรื่องแรงอ่ะใครมีใครมีเรื่องแรงปะ
ไปกับใครได้บ้าง
กูไม่มีเรือ
เรือกูอยู่พาวอ่ะ
ขอเบิกนะเดี๋ยวเบิกครับ
ช่วงนี้พี่ไปเหมือนกัน
ได้พี่
คุณพี่มีเรือว่าพี่ก็เบิกไว้ลำลำหนึ่งดิ
ผมว่านะ
ทุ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 
ใครไม่มีเรือ
พี่ต้องเบิกมาเบิกให้ทูมาด้วยทูไม่มีเรือ
มามา
ใครเบิก
ใครมีเรือเบิกเบิกเพิ่มหน่อยเอาสาธุไปด้วยคนหนึง
เบิกนะ
ปีนปีนเดี๋ยวปีนขึ้นไป
คุณอยู่ปะคุณอยู่ไหนอะอ๋อคือขนาดนั้นใช่ปะ
ทูทูทูไปขึ้นเจ็ตสกีเลยทูขึ้นเจ็ตสกี
มันนั่งได้สองเหรอ
น่าได้สองลองตกมันไปไม่ถึงนะใครไม่มีใครเรือข้างหลังไม่มีใครมีเรือเหรอ
เฮ้ยท่าเต้นอยู่ไหนวะนี่
บอกเถอะบอกเถอะไม่งั้นกว่าจะถึงยาวนะ
ข้างบนมีใครมีเรือสองคนมีเรือเปล่า
บอกเพิ่มเถอะใหญ่ๆซ้อนสามเลย
มีใครมีเรือไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างหลังเนี่ย
ใครมีเรืออีกคน
เนี่ยเรือแรงนี่ไงไปเลยลงไปเลย
ทูลงไปทู
อันนี้เรือแรงข้างหลัง
ไหนไหนไหนมันหมดแล้วพี่หมดแล้วมี
ไม่เรือข้างหลังมันนั่งสี่คนเรือเนี้ย
ขึ้นมาขึ้นมาเรือดำ
โอเค
รวยด้วย
จังวะ
ไม่เรือคันนี้แรงด้วยแรงสุดเลย
แค่เรือกี่เฟี้ยวจังวะ
แรงสุดแล้วพี่สี่แสนห้าแสนเรือแม่งแรงสัตว์อ่ะดูดิเรือลำนั้นเท่าไหร่นะทุกคน
นี่ไปไปที่เกาะไปเจอใครวะ
ไม่รู้อะพี่ไม่รู้อะไรเลยพี่ไม่นอนหรอพี่ผมว่า
มึงตื่นมึงตื่นช่วงนี้ง่วงบ่อยด้วยดิ
ตั้งแต่เมื่อคืนไม่นอนเลย
ยังไม่นอนเลยเนี่ย
ใช่
ฟิตจังวะ
นอนไม่หลับเลยพี่อยากตีมเที่ยงอะเออตีมตั้งแต่สองเดี๋ยวผมกลับไปซื้อเลย เรือมันสามแสนสองมั้งพี่แค่นั้นอะ
อะไรนะเรือกำลังคำนั่นนะ
ใช่
เชี่ยแพงจังวะ
แต่ผมว่าควรมีอ่ะผมว่าเร็ว กลับไปซื้อแล้วดีกว่า
ที่
มีมาตกของเที่ยอะไรวะ
รับสโนคอนวะ สิบเค รับไม่อั้นด้วย
โอ้พี่รับเหรียญละหมื่นขายขายมันยาอ่อน
ไอ้บังค่ะไอ้บังรับห้าพันไอ้สัตว์
มันไม่ใครขายอยู่แล้วพี่บางรับกวนตีน บางรู้อยู่แล้วไงว่าไม่ใครขาย เพราะคนเพราะขายเหรียญสโนว์ความเยอะไงพี่
จะมีคนโชคดีก็ได้นะใช่ปะ แบบร้อนเงินจัดๆนะ
ไม่จริงๆก็ควรล่อซื้อมันก็ได้นะมา มาซื้อไปเลยแสนหนึ่งสองแสนนะเอาหมดอะแล้วเดี๋ยวพอจ่ายตังค์ผมแทงแม่งต่อเลย
เอออย่างงี้ก็เฟี้ยวเหมือนกันนะ
นี่วิถีโจรพี่ ยิ้มบังก่อนเดี๋ยวบังมีเงิน เดี๋ยวผมค่อยเอาให้
ถ้าเงียบขนาดนี้ไม่น่าแล้วมันน่าจะไหวก็ทำ เงียบมาก
อ๋อเงียบสัตว์เจ็บแม่ เงียบพี่เหี้ย
ใครจะเล่นกับเราเนี่ย
เฮ้ยสูตรตังเงินบอกหน่อยดิไม่มีรถ
มีคนนะมีคน
ไม่มีรถไม่มีรถบอกหน่อย
คอยดูอยู่
บอกหน่อยบอกหน่อย
มันมีคนคอยดูอยู่ เมื่อกี้มีคนหนึ่งนะรถ
บอกหน่อยบอกหน่อยไม่มีรถบอกหน่อย
ใครมี
สุตานสุตานเบิกสุตานนะ
ตามดิ
สุตานเบิกสุตาน
มีรถ เออ ไม่มีรถว่ะ
มีใครมีรถสี่ไหม
มานี่มานี่ทุทุสาธุขึ้นมาสาธุ มา
เบิกรถรีบเบิกรถกันหน่อย
ใครมีรถปลอมตัวก็ไปเลย
มาแล้วค่าค่า
เฮีย
ปลอมเสียงด้วยนะเวลาพูดอ่ะ ไหนเราปลอมเสียงไม่ฟังดิ
อะไรนะ ไม่ได้ไม่ได้กินเลยอ่ะ
อ้าวไม่โก
เงียบสัตว์
ซ้ายซ้ายซ้ายเต็มเลยซ้ายเต็มเลยโอ้โห
เต็มเลยยิงยาง พวกไหนอะพวกไหนอะ
มันยิง
ฮัลโหลรวมก่อนรวมก่อนรวมก่อนลงหน้าลงหน้า แม่งยิงยางกู เราตรงนี้เราตรงนี้
ยางแตก
เราตรงนี้ไม่เราตรงนี้ใจเย็นใจเย็น
เล่นยางรถกูไม่เหลือเลย
เฮ้ย ฟังก่อนฟังก่อนเฮ้ยมันเยอะ
ป้อมทหารป่ะป้อมทหาร
ไม่มันเยอะฟังก่อนนะมันเยอะมากอย่าเล่นมั่วนะเว้ย
เราเยอะกว่าพี่ไหวเว้ย
ถ้ามั่วหมดแน่
อ่ามันตั้งป้อมไปป้อมทหารอะ
นี่นี่พวกไหนเนี่ย
ยิงล้อ
อันนี้เราเรามาหมดยัง
อันนี้พวก
โอ้แป๊บนึง
น่าจะบีครับ
เฮ้ย
น่าจะบี
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงมีพกเอดีหมดปะเนี่ย
มันยิงยาง
แปดเก้าแปดเก้าแปดเก้า
นี่พกเอดีหมดปะเนี่ย พกเอดีกันด้วยนะช่วยกันนะชูบรีเซ็ตให้ไวนะ
เห็นเราก็เฟี้ยว เฮ้ย
เฮ้ยถ้าเอาแล้วอ่ะถ้าเอาแล้วลงเล่นลงเล่นเป็นกลุ่มนะ ลงเล่นเป็นกลุ่มนะอย่าทิ้งกันนะ
นี่หลุดเสียงตัวมานะ
มาดิ เหี้ยพี่เหี้ยหรอก
มาแล้วนะ
กูใส่เกาะเลย
เอาดาวฟรีไปก่อนนะนะพี่
ยางกูแล้ว
ไม่เอ้ยไม่ต้องฟังก่อนนะสมมติถ้าถ้าลงเล่นอ่ะคือเล่นโซนเดียวกันหมดนะโอเคไหม ห้ามทิ้งกันนะเพราะถ้าสมมติถ้าทิ้งกันจะสื่อสารลำบาก
มีใครมีแบนเอดไหมครับ
ค่าชุบแพงนะบอกก่อน
ครบยัง
ลุยเลย
อ่ะลุยเลย
ไปลุย ที่ครับ
ซ้ายนะซ้ายออกซ้าย
เดี๋ยวปนยางมึง
เอาไม่มานี่อ่ะ
มานี่มานี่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 โอ้โหมานี่
โอ้ยแม่เขาเยอะจัดโอ้โห
บ้าโอ้ยเหี้ยโคตรเยอะ
เยอะชิบหาย
ระบวกระบวกระบวก ระบวกระบวก
โอ้โหสัตว์ เฮ้ยเลี้ยง
ลงมาลงมาลงบอกเพื่อนกลับมาบอกเพื่อนกลับมา
เฮ้ยเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกัน
มาเล่นด้วยกันหลังโดนกิน หลังโดนกิน
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน เล่นด้วยกันเอาดิ
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน ฮัลโหลนี่พวกไหนวะพวกไหนวะเนี่ยพวกเนี้ย มันเยอะมันเยอะ
เยอะไปเปล่า พี่ผมว่าแม่งเยอะไปว่ะ
พวกไหนวะเนี่ย
ตรงไหนอ่ะ กุมก็กุม
ตรงไหนไม่รู้เหมือนกันแต่แม่งเยอะมาก
พี่ชี้ช่วยเหี้ย
มันยิงล้อ
มันยิงมันยิงมันยิงไม่เป็นไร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 มันไม่มามันไม่มา
ยิงล้อมอไซค์มันดิใครมีปืนบ้างใครมีปืนบ้างเอาไปยิงล้อมอไซค์มันดิ
เฮ้ยเก็บตัวซ้ายก่อนเก็บตัวซ้ายก่อนเชื่อกู
ไม่ใจเย็นเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันไหวอยู่
มีใครมี Band-Aid ไหมขอ
ยิงล้อให้หมดยิงล้อให้หมดยิงล้อให้หมด
ยิงล้อยิงล้อ
ยิงล้อให้หมดยิงล้อให้หมด
เอาเว้ยเฮ้ยยิงล้อมีค่าเดียวกันเว้ย
ยิงยิงล้อยิงล้อ
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิง
ยิงไป
สนุกแน่ถ้าแม่งปล้น
เอาดิ
ปิ่นโตผม
ระวังเสือดับกัดนะ
ที่ซ้ายมือตรงรถบังอ่ะซ้ายมือ ปล่อยไปไม่เป็นไรปล่อยไป
ไม่มีเลยครับ
ทันไหม
ไม่ใช่ว่าเราไหวด้วย
เรามาเล่นก่อนนะ
มันแอบหลังบังเกอร์
ไหวเราไหวเราไหว
เอาไงเดี๋ยวดื้อ
มาอยู่แล้ว
เราไหวเอาดิเฮีย
เอาเลย วายวายตายตายอะไรอะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
ตาย
เอามาให้หมดเอามาให้หมดเอามาให้หมดลบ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 เลยไงลบลบ
ไปไหนควายไปไหน
โอ้ลบมันลบมันลบมันโอ้ยชุบเพื่อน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 มาลบลบลบว้าว
สวยสวยหมดหรือยังหมดหรือยังยังยังเกิดเกิด
เอามันตัวนึงตัวนึงช่วยเพื่อนสวย
เฮียแค่นี้สัตว์มีคนเยอะเฮียอะไรกระจอกจุยเฮียจะเล่นได้แค่นี้กระจอกเฮีย
ใครมีนี่มาเพื่อนด้วยมาเพื่อนด้วย
ไหนไหนเพื่อนตายตรงไหน
ได้ไหมอ่ะเอามาเพื่อนด้วยครับ
ให้ปั๊มให้เอาให้เดี๋ยวผมมาเอง
เ
นี่นี่ไอ้เหี้ยนี่กูให้เลยกูให้เลยกูให้เลยฟัง ไอ้เหี้ยนี่เอาเอาเอาได้ไหมเอาได้ไหม
มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้
เฮ้ยใจเย็น ไปดูหน่อย ไหนดูบ้างสิไหนดูบ้างสิโอ้โหว้าว
ทีหลังเขาน่าจะคุกเข่าให้เรา
อ่ะเบอร์สี่ไม่แสดงว่าตอนที่มันปล้นตอนนั้นก็คือ บี ซี ป่าวะพี่อ่ะ ที่จำได้ว่าที่ผมเก็บสามอ่ะ บี ซี เหรอวะ
รวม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 เอาไปรวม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 
ไม่เหลือคิวเลอร์ด้วยไม่เหลือ
ไปไป ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ ไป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 พอแล้วไป
ไปไปไป
ไปไปไว้ไปไปไปกลับกลับ
ไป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  ไปไป เจอโน่นเจอตรงโน้นเจอจุดเริ่มจุดเดิม
โอ้ยเหี้ยรถเหี้ยแล้วเนี่ย
เอ็นทีอาร์มากับเราครับ
แม่งยิงล้อกูขับลำบากชิบหาย แม่งยิงโหดกว่า taser ตำรวจอีก
แม่งยิงไกลมากเลยว่ะพี่
แม่งเอ้ยมันยิงล้อกูพังเลย
บี ซี สินะ
เก็บรถเก็บรถ
เชี่ยเขาจะจำหน้าผมได้ปะวะ
โอ้อย่ากลัวดิ
ได้ได้
เขาจะได้กลิ่นความกลัวเนี่ย
เฮ้ยบัง บัง
เออ
บี ซี เหรอพวกเนี้ย
ไม่รู้อ่ะน่าจะน่าจะ บี ซี
ไม่ถ้า บี ซี ไม่สนับเวลสี่บังจำจดจำจำจำได้ปะล่ะ
จำได้จำได้จำได้
ชัดเลยสัตว์เจอคนพวกเดียวกัน
แต่มันเล่นกันเงียบมากเลยอ่ะ
ใช่
ไม่พูดสัก
ไม่แสดงว่าไม่แสดงว่าพวกนั้นคือพวกที่มันมาปล้นแล้วก็ให้กลุ่มหนึ่งฟาร์มไปด้วย
เอออยู่เป็น
คือมันคุมมันคุมเกาะเหรอ
ใช่
ทำตัวเป็นนะเอ้ยใครใครมีรถแรงขอไปขอเบิกก่อนดิขอไปด้วยดิ แต่ทุกไปเร็ว
เฮ้ยต้องเบิกถ้าถ้าเบิกเรือแรงมันต้องเบิกรถมาชนด้วยตัวนี้
ไม่ต้องไป
เราเราเรากลับเรือใบด้วยกันหมดนี้เลยปะล่ะ เฮียดูหมิ่นเรือใบเลย
อ่ะ
เบิกกี่ดิอ่ะ
นี่ตัดทุกขึ้นเลยขึ้นเจ็ตสกีเลย
นั่งนั่ง
ตัดทุกขึ้นเจ็ตสกี ไป ฉลาดนะสัตว์อยู่เป็นนะมึง
เออแบ่งพวกฟาร์มเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วล่าแล้วมาล่าไล่ปล้นคนอื่นแทน แม่ทำตัวเป็นดิมึง อยากรู้ปะล่ะบัง เราเนียนไปโรงพยาบาลปะ เราเปลี่ยนตัวเปลี่ยนร่างเสร็จอ่ะ โอเคปะ พี่โทรหาพี่คุณหน่อยดิบอกว่าเอาเอา เอาสาธุติดไปด้วย
พี่ดูให้ดิพี่ดูให้
เออพี่โทรหน่อย บอกให้ทูขึ้นรถไปด้วย บางเช่าชุดมาถูกปะ
ใช่ใช่พี่ชุดมา
เออเดี๋ยวเราเข้าเปลี่ยนร่างแล้วเดี๋ยวรีบไปโรงพยาบาล
เอ้ยคุณเขาไม่เคยรับโทรศัพท์พี่เลยนะเว้ย
ใช่เหรอ
มีโทรศัพท์พี่เหรอวะ ฮัลโหล มึงมึงมึงพาสาธุไปโรงพยาบาลด้วย
เปลี่ยนไม่ให้เปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดก่อนแล้วก็เจอโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
ถ้าคือ บี ซี จริงๆนี่เหี้ยจริงๆนะพูดตรง หยาบจัดอะหยาบแบบหยาบจัดอะ
พี่ว่าน่าจะใช่ว่ะ
ผมก็ว่าโอกาสใช่เยอะครับ
แบ่งพวกฟาร์ม แบ่งคนหนึ่งคนที่เกาะ
ก็ถือว่าไม่ผิดหรอก แต่ก็เออจะได้รู้ไว้ แต่แม่งเป็นโจรที่โคตรโง่เลยนะตอนนั้นที่เราเจอจำได้ป่ะพี่ เรายังไม่รู้เลยว่าแม่งคือโจรหรือเปล่าแม่งเสือกลงรถมาแทงเราเลยเย็ดเข้
เออมันโจร ใช่ ฮะ ฮัลโหล
คนโดนไม่เกี่ยวครับอยู่ที่ที่ทำของเขา
ไปไปปลอมไปเปลี่ยนชุดแล้วก็เดี๋ยวเจอโรงพยาบาล
อยากรู้ว่าคือใคร
เออ เออ
ไอสัตว์เรือใครเนี่ย
แยกย้ายเดี๋ยวคุยกัน
นี่น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาอยากให้เรากลับมาเก็บค่าเกาะ เพราะว่าเกาะมันโดนยึด
อืม ก็ เหตุผลผมว่าเหตุผลหลักๆคือที่เขาอยากให้เราเก็บค่ากรอบเพราะเขาจะได้ฟังสบายด้วยพี่ เขาจะหลอกใช้เราในส่วนหนึ่งแหละ
เพราะว่าเจออย่างนี้ก็มันมันก็ไม่ต่างอะไรโดนโดนดัก
แล้วเขาก็มันก็มันก็มองได้สองแง่แหละอย่างที่เราบอกว่ามันก็เขาก็หลอกใช้เราแต่เราก็แดกฟรีอยู่แล้วไงเพราะเราไม่ปล้นก็ได้หรือยังไงก็ได้
อ่าฮะ
ยังไงก็แดก
อืม ว่าเขานอนปะล่ะ
นอนเนี่ยใช่ปะขวา บัง
สภาพนี้นะครับคุณลูก
เอานะครับหมอ
พี่หมีเบี้ยวไหมหนูอยากเห็นโอเวอร์ล้อมโรงพยาบาล ใช่ คนในการ
หมอครับเต็มแล้วครับ
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับ
เจอครับ
ฮัลโหลลุง
ว่าไงชม
หนูไม่มีตังค์เลยป้าไปไหนรู้ไหมหนูไม่มีตังค์ซ่อมรถแล้วตอนนี้ทำงานไม่ได้เลย
ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็เหลือไม่เยอะเหมือนกัน
ป้าได้ที่ไหนหนูไม่รู้ว่าหนูจะเอาตังค์ใครหนูว่าหนูจะขายปูนทิ้งหมดแล้วนี่ป้าไม่ต้องเอาละ
เดี๋ยวก็กลับมามั้ง เอ้ยพี่แลนเขียวเดี๋ยว
เอา
อันนี้ เออ ให้คุณสาธุอ่ะ
พี่รอเดี๋ยวพี่รอมันเจอแรงเขียวใช่ไหม
แลนเขียวพี่
รอ
ไอ้เจ้านี่ทำอะไรอะ
ดีเราดูเหรอ
ทำอะไรอ่ะไม่ไปอ่ะเร็ว
เอาเดี๋ยวเร็ว
ไม่แล้วไม่ไม่ยืนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อน
จิโจดิ
หนูไม่รู้ป้าไม่เรียกอ่ะ แล้วหนูไม่รู้